วันนี้ติ๋มจะพาทุกคนไปขายของที่ตลาดนะคะ ไปช่วยป้านะคะ มีข้าวต้ม ข้าวหนม มีทุกอย่างเลยค่ะ ก่อนจะไปตลาดก็มาช่วยป้าเก็บผักค่ะ ผักจีลาวนะคะ กำหนึ่ง 5 บาทค่ะทุกคน ใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ติ๋มมาถึงตลาดแล้วค่ะ เป็นตลาดป่าซางบ้านดู่ จังหวัดเจียงรายนะคะ ทุกอย่าง 10 บาทนะคะทุกคน ราคาถูกมากค่ะ มีทั้งข้าวต้ม ข้าวหนม ข้าวแรมพืนนะคะ ที่นี่จะเป็นตลาดไทลื้อไทยใหญ่นะคะทุกคน ส่วนมากก็จะมีคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่บ้านเนี่ยทำมาขายนะคะ เช่นบุกก็ก้อนหนึ่ง 10 บาทนะคะ ตลาดก็ไม่ใหญ่ค่ะ เป็นตลาดเล็กๆ นะคะ เช่นพวกผักต่างๆ ก็เขาปลูกกันกินเองนะคะ กินไม่หมดก็เอามาขายกันนะคะทุกคน เช่นแตงกวานี่ก็ป้าเขาปลูกกินเองนะคะ ทุกอย่างก็ไม่ค่อยฉีดยานะคะ ปลอดธรรมชาติเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งมี 2 วันค่ะ วันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ